สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรีวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับสูตรหลักร้อยบนนะครับ สูตรหลักร้อยบนของงวดที่แล้วนี่ลงไว้4สูตรนะครับ ของงวดที่แล้วหลักร้อยบน ลงไว้4สูตรนะครับ ลงเป็น2สูตรเทียบชนนะครับชุดแรกนี่เป็น สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดก่อนก็เข้ามานะครับสูตรนี้ของงวดที่แล้ว2สูตรนี้ชนกันที่326นะครับเข้ามาที่เลข6เข้ามาที่ตัวชนนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับลงเทียบชนกับอีก1สูตรชนกันที่เลข5นะครับ ผลปรากฏว่าสูตรนี้ผิดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับที่เลข6แล้วก็เป็นตัวเลขแค่3ตัวนะครับไม่เยอะนะครับสูตรนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาตามนะครับทั้ง3สูตรเลยนะครับให้ดูสูตรเก่าที่เข้ามาทั้ง3สูตร แต่ก็จะให้ดูชุดแรกนี้ก่อนนะครับพิจารณาจาก2สูตรนี้ก่อนนะครับที่เข้ามา2งวดแล้วก็สูตรนี้สูตรที่3นะครับเมื่อเอามาเทียบชนกันแล้วก็ทั้ง3สูตรนี้ถ้าวัดดวงวัดใจไปก็ตัวเดียวนะครับที่ชนนะครับ จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับในงวดนี้ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดู2สูตรแรกก่อนนะครับสถิติเทียบชนนะครับจากงวดที่ออก309นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ สถิติก็1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9งวดติดที่ลงก็2งวดล่าสุดนะครับ1กันยา เข้ามานะครับแล้วก็16กันยาที่ผ่านมาก็เข้ามานะครับ2สูตรนี้ กับผลรางวัลที่ออก6 4 6นะครับ ชนกัน3ตัว2 3 6นะครับเข้ามาที่เลข6หลักร้อยบน วันนี้จะเป็นยังไงนะครับจะได้ตัวไหนเรามาดูกัน สูตรที่1นะครับสูตรนี้เป็นตัวเลข5ตัวนะครับ สถิติก็ เท่ากันนะครับทั้ง2สูตร ของงวดนี้นะครับของงวดที่แล้วสูตรนี้ คำนวณไว้ได้3 2 4 5 6กับผลรางวัลที่ออก6 4 6หลักร้อยบนนะครับเลข6ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1ก็คือเลข0นะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2เลข5แล้วก็หลักหน่วยนะครับเลขหน้าครั้งที่2เลข2บวกกันแล้วได้เลข7ตัวแรกลบ1นะครับ7ลบ1เหลือ6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1อีกได้10นะครับเอาตัวท้ายก็คือเลข0นะครับสูตรนี้5ตัว1ตุลาคมนะครับ68จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ เรามาดูสูตรที่2สูตรที่2สถิติก็เท่ากันนะครับ จากงวดที่ออก309เหมือนกัน จับคู่กันลงก็1กันยานะครับเข้ามาแล้วก็16กันยาที่ผ่านมา ก็เข้ามากับรางวัลที่ออก6 4 6นะครับเลข6เข้ามา ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับมาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่2หลักร้อยหน้าครั้งที่1ก็เลข7 แล้วก็หลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่2นะครับหลักร้อยเลข7หลักสิบนี้เลข0บวกกันแล้วได้14นะครับสูตรนี้ ตัวแรกลบ3นะครับ4ลบ3เหลือ1 1บวก6ได้7 7บวก3ได้10 10บวก3ได้3ทั้งหมด5ตัวนะครับ4 1 7 0 3 1ตุลาคม68จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับชุดนี้ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันนะครับระหว่าง2สูตรนี้ ตัวที่ชนนะครับเลข4ไม่มีเลข1ไม่มีนะครับมีเลข7มีเลข0ชนกันอยู่2ตัวนะครับ ชนกันที่เลข7แล้วก็เลข0นะครับงวดนี้2ตัว7กับ0 1ตุลาคม68นะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ2สูตรนี้ ชนกัน2ตัวนะครับ7กับ0นะครับ สถิติก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่3นะครับของงวดที่แล้วสูตรนี้ ลง เป็นคู่ชุดเหมือนกันแต่สูตรที่เอามาชนผิดนะครับ งวดนี้เอามาให้ดูใน คลิปนี้นะครับทั้ง3สูตรนะครับที่เข้ามาเป็นตัวเลข3ตัวนะครับจริงๆก็ไม่เยอะนะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก309เหมือนกันนะครับ ของงวดที่แล้วสูตรนี้คำนวณไว้657กับรางวัลที่ออก646นะครับ เลข6นะครับเข้ามา เรามาดูของงวดนี้ สูตรก็สั้นๆง่ายๆนะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับ หลักแสนก็คือเลข0นะครับ หลักหน่วยบนเลข6บวกกันแล้วก็ได้เลข6นะครับได้เหมือนเดิมนะครับลบ1นะครับเหลือ5 5บวก2ได้7 1ตุลาคม68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักร้อยบนนะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าเอา3สูตรมาเทียบชนกันนะครับวัดดวงวัดใจไปก็ เลข7นะครับตัวเดียวนะครับ จะมาไม่มานะครับหรือใครชอบเลข0นะครับตามสูตร2สูตรนั้นก็ลองดูนะครับ อันนี้ การตัดสินใจนี้ก็ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ